ดวงของชาว ราศีมังกรนะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับใครที่จะขายที่ขายบ้านขายรถทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถ ทำสินเชื่อทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับดวงเด่นลาภทรัพย์การเงินก้อนใหญ่นะครับนะ อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภทรัพย์ การเงินที่เป็นหลักก้อนใหญ่ๆนะครับนะใครที่ คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะดวงลาภทรัพย์เข้าดีการเงินสมหวังนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับนะทำนายว่ามีเกณฑ์จะสมหวังใครที่เคยมีโชคลาภมาก่อนหน้านี้นะครับทำนายว่าจะได้แล้วได้อีกนะครับนะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานการเงินนะครับนะใครที่คิดจะไปลงทุนอะไรใดๆนะครับเรื่องของการเงินนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะนะครับวันนี้นะครับดวงเป็นโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับแบบกระทันหันนะครับนะเป็นโชคลาภแบบด่วนๆนะนะครับแต่อาจจะมีงานด่วนนะครับเข้ามาแต่ก็จะสร้างรายได้ท่านนะครับนะเป็นการเงินที่ดีการเงินก้อนใหญ่นะครับนะอาจจะได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่ตั้งตัวก็เป็นได้นะครับชาวราศีมังกรนะนะครับนะ ไม่แน่นะครับนะชาวราศีมังกรนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะที่เป็น แบบเงินก้อนใหญ่นะครับอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับชาวราศีมังกรนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมังกร ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมังกร จะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากพลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านในที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีมังกรนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มาก็ มีไพ่นะครับที่เด่นในเรื่องของการเงินนะครับที่เป็นไพ่ ใบใหญ่นะครับไพ่ที่หลัก การเงินเยอะๆขึ้นมาก็มีหลายใบเลยทีเดียวนะครับนะฮะ เรามาดูกันที่ไพ่เด่นในเรื่องของ โชคลาภการเงินใบแรกกันนะครับนะ ไพ่ใบแรกนะครับก็คือไพ่ เก้าเหรียญนะครับไพ่เก้าเหรียญนะครับนะ หมายถึง ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ทรัพย์สมบัติก้อนใหญ่นะครับอาจจะเป็นบ้านก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับจะเป็นรถก็เป็นรถคันใหญ่นะนะครับนะใคร นะครับนะอันนี้ถ้าถ้า คิดจะขายบ้าน นะครับนะ คิดจะขายที่นะครับโดยเฉพาะบ้านหลังใหญ่ๆนะครับที่แปลงใหญ่ๆหลายๆแปลงอะไรอย่างเงี้ย ทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะได้การเงินก้อนใหญ่นะครับจากการขายที่ขายบ้านนะครับขายอสังหานะครับหรือว่าขายรถที่เป็นแบบรถหรูๆอะไรแบบเนี้ยนะครับนะฮะ ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะขายได้และอาจจะได้เงินในไม่ช้านี้นะครับนะ ดวงการเงินก้อนใหญ่นะครับเป็นพื้นฐานดวงชะตานะครับเรียกได้ว่าถ้า ชาวราศีมังกรนะครับจะไปหยิบจับทำอาชีพอะไรเนี่ยทำนายว่าการเงินก็จะเข้าดีนะครับไหลเข้าดีเลยนะนะครับตรงนี้นะครับก็จะรวมไปถึงคนที่กำลังจะซื้อบ้าน นะครับซื้อที่ก็ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ นะครับอาจจะได้ซื้อในไม่ช้านี้นะนะครับใครที่คิดจะซื้อรถอ่าทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ซื้อรถในไม่ช้านี้นะครับนะไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่หกเหรียญนะครับอันนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสถาบันการเงิน นะครับนะ ทำนายว่า ชาวราศีมังกรนะครับถ้าท่านคิดจะไปทำสินเชื่อทำนายว่าท่านก็จะทำสินเชื่อผ่านนะครับใครที่จะไปกู้แบงค์นะครับซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าจะผ่านใครที่จะไปกู้แบงค์นะครับนำเงินออกมาใช้นะฮะทำนายว่าก็จะประสบความสำเร็จนะนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือจะหมุนอะไรต่อก็ตามนะครับนะถือว่า สินเชื่อท่านก็มีเกณฑ์จะผ่านนะรวมไปถึงถ้าชาวราศีมังกรนะครับท่านมีลูกหนี้ ก็ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินคืนนะครับได้ตังค์จากลูกหนี้คืนนะนะครับโดยเฉพาะชาวราศีมังกรนะครับที่ให้เงินที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องยืมไปนะครับให้เงินที่เกี่ยวกับเพื่อนสนิทยืมไปเนี่ยทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้คืนในไม่ช้านี้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ไพ่หกเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นไพ่แห่งการ หมดหนี้หมดสินด้วยนะครับใครที่ กำลังกลุ้มใจนะเรื่องของการเงินนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดจะมีเงินไปจ่ายในภาระผ่อนอะไรต่างๆหรือไม่ทำนายว่าท่านก็มี การเงินมีเกณฑ์ที่จะมีการเงินเข้าไปแก้ปัญหานะครับมีการเงินที่จะไปผ่อนชำระอะไรก็ตามที่ท่านผ่อนอยู่นะหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับนะและไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้แบบการเงินก้อนใหญ่ มาปลดหนี้ปลดสินเลยก็เป็นได้เพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ที่อยู่ใกล้กันเนี่ยจะเป็นไพ่เก้าเหรียญนะครับใครที่คาดหวังนะครับการเงินที่เป็นแบบหลักก้อนใหญ่ๆนะครับนั่นไม่ว่าจะเป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับนะฮะท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับการออกปากเรื่องการหยิบยืมนี้ทำนายว่าจะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะครับ นะไม่ว่าจะไปออกปากเรื่องการเงินกับคนใกล้ชิดนะครับเพื่อนหรือว่า ญาติพี่น้องทำนายว่าจะได้นะนะครับนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าท่านนะครับจะไปออกปากขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินเนี่ยทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะแต่ว่าโดยไม่นะครับอาจจะอาจจะได้โชคลาภ ทรัพย์ใหญ่จากตัวเองเลยก็เป็นได้อาจจะไม่ต้องยืมใครก็ได้นะครับเพราะว่ามีไพ่เก้าเหรียญขึ้นนะครับทำนายว่าการเงินการค้าดีธุรกิจการเงินดีนะครับนะโชคลาภก็เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะนะครับนะ ดวงนะครับเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่ไม่แน่ครับชาวราศี มังกรนะครับท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับนะชาวราศีมังกรนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เก้าถ้วยอ่าไพ่เก้าถ้วยนะครับหมายถึง ได้แล้วได้อีกนะครับสมหวังแล้วสมหวังอีกนะครับวันนี้อาจารย์เน้นเรื่องของการเงินทำนายว่าชาวราศี มังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ลาภขออภัย มีเกณฑ์ที่ได้รับลาภโชคใหญ่นะครับนะ มีเกณฑ์ที่อาจจะสมหวังในการเงินก้อนใหญ่ที่คาดหวังเอาไว้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเรื่องของการเงินการลงทุนที่เกี่ยวกับการงานต่างๆนะครับนะลาภลอยต่างๆเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์จะสมหวังเลยนะนะครับนะท่านอาจจะได้โชคลาภจากยานพาหนะของท่านนะครับอาจจะได้โชคลาภจากรถนะครับเพราะวันนี้นะครับมีไพ่ The Chariot ขึ้นนะครับนะเกี่ยวกับยานพาหนะนะนะครับใครที่ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับรถนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถนะครับล้างรถซ่อมรถการขับรถขนส่งอะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นขับเครื่องบินก็ได้นะครับนะทำนายว่าการเงินดีนะครับนะฮะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศการเดินทางต่างประเทศนะครับทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินดีนะท่านอาจจะมีโชคลาภจากความฝันนะครับวันนี้มีไพ่เก้าดาบขึ้นนะฮะ อาจจะมีฝันนะครับเป็นลางบอกเหตุให้ท่านได้โชคลาภนะครับถ้าท่านเอาไปตีลงตีเลขต่างๆทำนายว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่จากความฝันนะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะครับอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีเอาด้านดีก่อนนะครับนะอัศวินถือดาบนะครับหมายถึงความรวดเร็วใจร้อนนะครับปัจจุบันทันด่วนกระทันหันนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ดูไพ่นะครับดูดวงนะครับเน้นเป็นในเรื่องของการเงินโชคลาภเป็นหลักนะครับก็ทำนายว่า ชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินทรัพย์ใหญ่การเงินโชคใหญ่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่แบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับนะเรื่องของงานต่างๆนะครับถ้าชาวราศีมังกรนะครับเป็นฟรีแลนซ์นะครับหรือว่าเป็นงานรับจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเองทำนายว่าท่านจะมีการงานแบบด่วนๆเข้ามานะครับนะ งานที่เร่งรัดนะครับแต่ก็ มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้เงินเยอะแบบรวดเร็วตามไปด้วยนะครับเรื่องโชคลาภทำนายว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบด่วนๆนะนะครับวันนี้ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่สี่เหรียญนะครับไพ่สี่เหรียญหมายถึง เงินเก็บนะแสดงว่าท่านจะมีเงินเก็บ นะครับ ทำนายว่าท่านจะมีเงินเก็บทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามาก้อนใหญ่ทำให้ท่านมีเงินเก็บนะครับนั่นนอกเหนือจากการใช้หนี้ใช้สินแล้วนะครับใช้ภาระท่านก็อาจจะมีเหลือเก็บนะนะครับเพราะวันนี้เป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นนะครับชาวราศีมังกรนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่สี่ไม้เท้าขออภัยเป็นไพ่สี่ดาบนะครับไพ่สี่ดาบคือการพักผ่อน นะครับใครที่กำลังเครียดเรื่องของการเงินอะไรก็ตามนะครับนะอะไรต่างๆนะครับเรื่องของการเงินนะทำนายว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ไปชำระนะครับอาจจะได้ไปปลดหนี้ปลดสินเลยก็เป็นได้นะครับแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยได้พักผ่อนนะนะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงที่มีการเงินเข้ามาไม่ขาดนะครับชาวราศีมังกรนะนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศีมังกรกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ท่านต้องระวังอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมรถนะครับนะฮะ การที่ต้องไปใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถนะครับนะงานที่เกี่ยวกับ การซ่อมแซมรถนะครับการดูแลรถนะนะครับนะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินไปกับญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับนะอาจจะมีภาระบางอย่างที่ท่านอาจจะต้องจ่ายให้เขานะครับนะ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็เป็นได้นะครับ ถ้าชาวราศีมังกรนะครับ ทำงานใดๆนะครับนะต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับอย่ารีบร้อนมากเกินไปนะครับนะเพราะว่าอาจจะทำให้งานเสียได้ต้องกลับมาทำใหม่ไม่คุ้มกันนะครับนะระวังจะงานเสีย เสียหายเพราะว่าความใจร้อนนะครับแสดงว่าชาวราศีมังกรนะครับท่านจะต้องทำงานแบบมีความรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่มีความเสียหายใดๆนะนะครับวันนี้ ในดวงนะครับชาวราศีมังกรนะครับนะเรื่องการเงินเนี่ยนะครับนะถ้าท่านมีสติไม่ใจร้อนนะนะครับทำนายว่าการเงินเนี่ยปัญหามันจะน้อยนะครับทางได้การเงินเนี่ยมันจะเยอะกว่านะนะครับวันนี้ ฉะนั้นนะครับถ้าจะทำทำงานใดๆทำธุรกิจอะไรนะครับนะดู ให้รอบคอบนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะนะครับจะไปซื้อไปหาของอะไรนะครับก็อย่าใจร้อนไม่ค่อยดูท่านจะได้ของดีนะครับนะไม่งั้นท่านอาจจะได้ของไม่ดีได้นะนะครับ การลงทุนร่วมหุ้นต่างๆนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบได้นะครับวันนี้ แต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้นะครับไพ่ที่ดีเนี่ยขึ้นมาหลายใบนะนะครับยังไงก็ตามการเงินก็น่าจะดีนะครับชาว ราศีมังกรนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีมังกรนะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับใครที่จะขายที่ขายบ้านขายรถทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถ ทำสินเชื่อทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับดวงเด่นลาภทรัพย์การเงินก้อนใหญ่นะครับนะ อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภทรัพย์ การเงินที่เป็นหลักก้อนใหญ่ๆนะครับนะใครที่ คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะดวงลาภทรัพย์เข้าดีการเงินสมหวังนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับนะทำนายว่ามีเกณฑ์จะสมหวังใครที่เคยมีโชคลาภมาก่อนหน้านี้นะครับทำนายว่าจะได้แล้วได้อีกนะครับนะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานการเงินนะครับนะ ดวงนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศนะครับทำนายว่าการเงินดีนะนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับการขนส่งการขับรถนะครับงานที่เกี่ยวกับยานพาหนะอะไหล่รถนะครับคาแคร์เครื่องประดับยนต์ต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีนะนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องของงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับงานเรื่องการขนส่งการเงินดีนะครับดวงมีเกณฑ์ที่อาจจะได้หมดหนี้หมดสินนะครับนะ ดวงที่ ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะถือว่าเป็นดวงที่อาจจะมีทรัพย์ใหญ่นะครับ ทำให้ท่านเนี่ยอาจจะหมดภาระเรื่องของหนี้สินต่างๆนะครับนะฮะแล้วก็ดวงของชาวราศี มังกรนะครับนะออกปากเรื่องการเงินมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับนะกู้ยืมสินนะครับทำนายว่าจะผ่านเลยนะนะครับอันนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะหมดหนี้ได้ใครที่มีลูกหนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เก่าลูกหนี้ใหม่ทำนายว่าจะมีเกณฑ์การได้เงินคืนนะครับนะจากลูกหนี้ของท่านนะครับนะฮะดวงของชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ที่ จะมีเงินมากขึ้นนะครับมีเงินเก็บนะครับมีเงินสำรองไว้ใช้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่การเงินเข้าดีนะครับนะดวงนะครับของชาวราศีมังกรนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภจากความฝันนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภจากรถนะครับจากบ้าน ใครที่คิดจะไปลงทุนอะไรใดๆนะครับเรื่องของการเงินนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะนะครับวันนี้นะครับดวงเป็นโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับแบบกระทันหันนะครับนะเป็นโชคลาภแบบด่วนๆนะนะครับถ้าอาจจะมีงานด่วนนะครับเข้ามาแต่ก็จะสร้างรายได้ท่านนะครับนะเป็นการเงินที่ดีการเงินก้อนใหญ่นะครับนะอาจจะได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนไม่ตั้งตัวก็เป็นได้นะครับชาวราศีมังกรนะนะครับนะ ไม่แน่นะครับนะชาวราศีมังกรนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะที่เป็น แบบเงินก้อนใหญ่นะครับอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับชาวราศีมังกรนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศี มังกรนะครับ ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมีไหว้ขอพรกับพระนารายณ์นะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี มังกรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ